นี่
โอ๊ยอยากน่ะ
เรามีลูกชิ้นทอดด้วยนะครับ
เอา
มีลูกชิ้นทอดด้วยนะ ใครอยากกินนี่แบบนี้เลย ลูกชิ้นทอดนะครับ มีน้ำแข็งใส แล้วก็มีพวกน้ำโซดานะครับ นี่ อยู่ร้านแม่หอยนะครับ นี่ บาร์น้ำครับ บาร์น้ำ ว้าว นี่นะครับ มีทอดสุกแล้วนะครับ นะครับ ลูกชิ้นทอด มีลูกชิ้นทอดนะครับ สั่งได้นะครับ ร้านแม่หอยนะครับ นี่
โอ๊ยอยากน่ะ เอาเก่งเก่ง
มันร้อนมันร้อน
เก่งเก่งขายแล้วนี่
ให้แม่ชิม ให้แม่ชิมคนแรก
ให้แม่ชิมก่อนเดี๋ยว
อะไร
ลูกลูกค้าแม่ซิมของลูกค้าด้วยเนี่ย
เอ
เพราะมันร้อนนะมันกินไม่ได้
อ <laughs> นี่นะครับมีขายนะครับ
มันร้อนนะ
ลูกชิ้นนะครับ
บ่ขายไหนกลับมาขาย
กินกับส้มตำไง
อุ้ยมันร้อนนะมันกินมาทั้งได้อ่ะ
เวลาเขามาสั่งส้มตำก็สามารถสั่งลูกชิ้นได้ไงคุณแม่ เพราะเรามีหม้อทอดนะครับ
โอ้
อาชิมชิมให้หน่อย อืม
ก็ก็มันก็มันห้องอ่ะ
<laughs> เอาไปวางโต๊ะวางโต๊ะ
อืมอุ้ย
อืม เดี๋ยวไปกินด้วยครับ
น้ำจิ้มออกจะเผ็ด
นะครับ มี
เก่งอ่ะแว่นตาวางทั่วเลย
ลูกชิ้นนะครับ สั่งได้นะ มากินร้านแม่หอยนะครับ
อันนี้เขาเรียกฮอทดอก
เออ นั่นแหละไส้กรอก
เมื่ออื่นน่ะเอาลูกชิ้นลูกชิ้นปลาลูกชิ้นอะไรลูกชิ้น
มืออื่นยัง บอบอเอาอย่างเดียวซ้ำนี่แหละ อืม มันก็อร่อย กินกับส้มตำแม่ตำไม่ทันหรือว่าแม่ สมมติว่าลูกค้ารอนานใช่ไหม แม่ทำคนเดียวใช่ไหม ก็สั่งลูกชิ้นเก่งปุ๊บ แล้วเขาก็อิ่มลูกชิ้นเก่งก่อนคนนี้
มีน้ำขายด้วย
อ่ามีน้ำขายด้วยมี
น้ำอร่อยนะคะขอแนะนำแม่หอยจะขอแนะนำ
ลิ้นจี่โซดา
<laughs> แม่มากมันอร่อย
มีลิ้นจี่สตรอเบอรี่
มันก็มีหลายอย่าง
บูโบบูฮาวาย แดงโซดา เขียวโซดา
มันก็มีเรายังไม่เอาขึ้นก็มีเยอะแยะเลย
แล้วก็
มีกีวีด้วย
เออเออ
มีกีวีมีแอปเปิ้ล
แล้วก็จะมีน้ำแข็งใสอีก
มีเยอะแยะ
แล้วก็ชิ้นทอดอีกไง
แล้วก็มีน้ำเปล่าด้วย
น้ำเปล่าด้วยนะครับ มานะทุกคน นี่เมนูเพิ่มเติมแล้วก็ สำหรับคนที่ต้องการว่าหน้าร้อนแม่ยังแบบ เอ่อ ยังไม่มีของหวานนู่นนี่นั่นนี่ครับ มีแล้วนะ แล้วก็แม่ก็เป็นโซนอาหารไป เก่งจะเป็นโซนขายน้ำไปนะครับเนี่ย
จ้างกับขายประทัน
ท่านปวด
เก่งเป็นคนสาวมาทันหรอก
น้ำจิ้มหวานมันก็มีแม่